ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจฟัง แล้วก็คิดตาม ตัดสินใจตามเสียงที่อาตมาจะพูดต่อไป จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททัก10 นาทีเศษๆในช่วง10 นาทีเศษๆที่แนะนำนี้ขอให้ตัดสินใจไปเลย ในระหว่างนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ตัดสินใจเตรียมตัวเจริญพระกรรมฐาน การเจริญพระกรรมฐานนั่นหนึ่งต้องมีศีลบริสุทธิ์ สองจิตไม่ครบนิวรณ์5 ประการ สามมีปัญญารู้เท่าตามความเป็นจริงของขันธ์ห้า ถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทได้ดีทุกคน หากว่าท่านตัดสินใจตามนี้ไม่ได้วันนี้การปฏิบัติไม่มีผล ถ้าตัดสินใจทรงใจได้วันนี้ความเป็นทิพย์จะแจ่มแจ้งมาก เพราะการฝึกตอนกลางวันนี้เป็นการฝึกหมวดในหมวดข้อปัญญาหก ที่เรียกว่ามโนยิทธิหมายความว่า จะสามารถมีทิพยญาณได้ท่องเที่ยวไปในภพต่างๆได้ตามชอบใจ สามารถจะรู้เวลาเราตายเราจะตายเมื่อไรเป็นโรคอะไรตายตายแบบไหน ตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนสามารถรู้ได้ แล้วก็สามารถระลึกชาติได้เป็นต้นรู้อดีตอนาคตปัจจุบัน ขอทุกคนตั้งใจฟังแล้วก็คิดตามตัดสินใจตามนี้ คิดว่าอันดับแรกนี้เราจะเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ ในขณะที่ปฏิบัติอยู่จะทรงศีลแปดให้บริสุทธิ์ครบถ้วน ถ้ากลับไปจากวัดนี้แล้วไปอยู่ที่บ้านจะทรงศีลห้าให้ครบถ้วนไม่ยอมละเมิดศีลห้าเด็ดขาด ตั้งใจตามนี้นะ และรายการต่อไปเรามีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ ไม่เคลือบแคลงสงสัยในความดีของท่าน ในการที่สามคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ยังไงไงก็ต้องตายตายแล้วสวรรค์มีจริงนรกมีจริงวันนี้จะรู้ ที่พระพุทธเจ้าทรงเทศน์ว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงตายแล้วมีสภาพไม่สูญต้องเกิดใหม่นี่เป็นความจริง วันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงถ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเอาจริงเอาจังจะรู้จะเห็นในวันนี้ ถ้าสามารถจะรู้ว่าก่อนที่เราเกิดเรามาจากไหน เราจะตายคราวนี้เราจะไปอยู่ที่ไหน ถ้าที่มันไม่ดีเราจะสามารถบำเพ็ญบารมีเพิ่มให้ที่ดีขึ้นมาได้แล้วเราก็จะรู้ ว่าการบำเพ็ญกุศลขนาดนี้เราตายจากความเป็นคนเราจะเกิดที่ไหน สำหรับการปฏิบัติอันดับต่อไป ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทตัดสินใจไม่คบนิวรณ์ทั้งห้าประการ คือนิวรณ์ห้าประการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งถ้ามีในใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้การปฏิบัติไม่ได้ผล ต้องระงับไม่ยอมให้นิวรณ์ห้าประการเข้ามายุ่งกับจิตของตนในวันนี้เฉพาะเวลาที่ปฏิบัติ ถ้าสามารถควบคุมได้ตลอดวันจิตใจที่แจ่มใสตลอดเวลา นิวรณ์ที่เราจะไม่นึกถึงมันห้าประการก็คือหนึ่งเวลานี้ต้องไม่นึกถึงความรักในระหว่างเพศ วางทิ้งเจชั่วคราวในขณะที่เราเจริญสมาธิ สองอารมณ์ไม่พอใจไม่มีในใจเราเวลานี้ สามไม่ปล่อยให้ความง่วงครอบงำสี่จิตไม่ฟุ้งซ่านนอกรีนอกรอย เขาครูสั่งแบบไหนทำแบบนั้นภาวนาแบบไหนทรงจิตแบบนั้นกำหนดรู้ลมหายใจแบบไหนทรงแบบนั้น ไม่ยอมไม่เคลื่อน แล้วห้าไม่สงสัยในความรู้สึกของการปฏิบัติ หลังจากนั้นบรรดาท่านบริษัทคิดตามนี้ คิดว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์ ความหิวเรามีทุกวันเราทุกข์เพราะความหิว การปวดอุจจาระปัสสาวะก็เป็นทุกข์ การป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นทุกข์ การทำมาหากินประกอบกิจการงานเหน็ดเหนื่อยก็เป็นทุกข์ ความแก่เข้ามาครอบงำก็เป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ ความตายจะเข้ามาถึงเราทุกขเวทนามากก็เป็นทุกข์ ทรัพย์สินทั้งหลายที่เราหามาได้ด้วยความเหนื่อยยากตายแล้วเราไม่มีสิทธิ์ คนอื่นก็ปกครองต่อไป ฉะนั้นจึงคิดว่าขึ้นชื่อว่ามนุษย์โลก โลกนี้เราจะไม่กลับมาเกิดใหม่ ถ้าชีวิตนี้ตายเมื่อไรขอไปนิพพานทันที เราไม่ยอมเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม เพราะเทวดาก็ดีพรหมก็ดีมีความสุขก็จริงแหละแต่ว่า เราไม่สามารถจะทรงความสุขอยู่ได้นาน เพราะว่าบรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านที่มานั่งที่นี่ ต่างคนต่างเกิดเป็นเทวดาและพรหมกันมาแล้วนับชาติไม่ถ้วน ถ้ามีความสงสัยเวลาไปได้ ให้ครูพาระลึกชาติ ว่าเราเคยเกิดเป็นเทวดามาแล้วกี่ชาติเคยเกิดมาพรหมเป็นพรหมมาแล้วกี่ชาติ เราจะเห็นภาพในการเกิดเป็นเทวดาและพรหมมากมายแต่เราไม่สามารถจะอยู่ได้ตลอดกาลตลอดสมัย เพราะหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องล่วงลงมาใหม่ เมื่อพรหมกับเทวดาไม่ทรงตัวดีตลอดกาลแบบนี้เราไม่ต้องการเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมต่อไปเราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน หลังจากนั้นขบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย ให้ตั้งสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ถ้าตัดสินใจตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อกี้ได้ทุกคนวันนี้ได้ดีทุกคน ถ้าการทรงกำลังใจได้ไม่เหมือนเมื่อกี้นี้มันก็ไม่ได้ หรือได้ก็ไม่แจ่มใสอย่างนี้จะไปถามกันไม่เกิดประโยชน์ มันอยู่ที่ตัวของบรรดาแต่พุทธบริษัทเอง ถ้าเราทำดีตัดสินใจดีตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อกี้นี้ ผลที่ได้ก็ดีก็มีความแจ่มใสมีการคล่องตัว ถ้าทำท่าอึดอัดอึดอัดไม่กล้าตัดสินใจอย่างนี้ไม่ได้จะไปถามใครเขา ให้ถือว่าเป็นความเลวของเราเขาทำไมทำดีได้เราทำไมทำดีไม่ได้ ต้องประณามตัวเองว่าเจ้าจงอย่าเลวตามนั้น การภาวนาบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะ คือเวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะ เวลาให้ใจออกนึกว่าพะทะ เวลาพอให้ใจเข้าใจออกนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท อย่าบังคับให้ลมหายใจแรงจะได้รู้อันนี้ไม่ถูกต้อง ต้องปล่อยไปตามสภาพของร่างกาย ร่างกายจะให้ใจแรงหรือเบาก็ตามทีเป็นเรื่องของร่างกาย เราเอาจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าออก เพราะจิตได้เป็นสมาธิ หายใจเข้าเราก็รู้นึกตามมนะมะ หายใจออกเราก็รู้นึกตามอภาทะแค่นี้พอ เวลาที่ภาวนาอยู่รู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ เมื่อรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีรู้คำภาวนาก็ดีตอนนั้นเรียกจิตมีสมาธิ แต่การที่กำหนดรู้ในบรรดาท่านผู้บริษัทมาจะเผลอได้บ้างเป็นของธรรมดา อาจจะนึกโน่นนึกนี่นึกไปนอกลู่นอกทางบ้างแต่พยายามจะไม่ยอมนึกถึง ถ้าบังเอิญมันเผลอจริงๆถ้ารู้สึกตัวขึ้นมาก็เริ่มรู้ลมหายใจเข้าออกใหม่ เอาจิตเข้ารับทราบลมหายใจก็ออกหายใจเข้านึกว่านะมะหายใจออกนึกว่าพะทะ ในขณะที่เราภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจออกก็ดี ตอนนี้ขอทุกท่านจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาด ถ้าไปอยากรู้อยากเห็นในเวลานั้นวันนี้การปฏิบัติไม่มีผลเพราะจิตฟุ้งซ่าน เพราะว่าการภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจก็ออกก็ดีต้องการให้จิตสะอาดจากกิเลส เมื่อจิตมีการทรงตัวมีสมาธิ กิเลสก็เข้ารบกวนใจไม่ได้ปัญญาทำเป็นเครื่องทำลายกิเลสก็เกิดขึ้น ในเวลาภาวนาจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาด หลังจากนั้นแล้วเมื่อภาวนาทรงตัว ครูเขาจะให้ท่านบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนภาวนาสัก10 นาที หลังจากคำสอนเสร็จไปแล้วนะเมื่อจบจากคำสอน เขาจะภาวนา10 นาทีให้ภาวนา10 นาที หลังจากนั้นจะมีครูเข้าไปสอน นับตั้งแต่ครูเริ่มเข้าไปสอนจนกว่าจะเลิกจะใช้เวลา1 ชั่วโมง ฉะนั้นขอทุกคนให้รวบรัดเวลาอย่ายืดยาด เมื่อเวลาครูเข้าไปสอนบรรดาแต่พุทธบริษัท ถ้าปรากฏว่าครูเข้าไปนั่งข้างๆและนั่งข้างหน้า ให้ทุกคนเลิกภาวนาทันทีเวลานั้น แล้วก็ปล่อยไม่ต้องรับรู้ลมหายใจเข้าออก ปล่อยใจตามสบายฟังคำแนะนำของครูผู้สอน ครูผู้สอนจะแนะนำในการตัดกิเลส จิตต้องน้อมไปตามคำแนะนำของครูผู้สอนถ้าบังเอิญหลายคนด้วยกัน ถ้าครูสอนตรงหน้าใครก็ตามคนในวงนั้นทั้งหมดถือว่าสอนเราด้วย อย่าไปคิดว่าเขาไม่พูดกับเราเราไม่ทำตามอย่างนี้ก็โง่มากเกินไปวันนี้ไม่มีผลถ้าโง่แบบนั้น เขาจะไปนั่งไล่เบี้ยทุกคนไม่ได้เวลามันจำกัด คำพูดที่พูดไปทุกคำถือว่าทุกคนเขาสอนเราทุกคนเราต้องคิดตามน้อมตามมาทุกคน ถ้าเวลาก็ถามบุคคลใดบุคคลหนึ่งให้ถือว่าถามทุกคนให้ตอบพร้อมกัน ต้องปฏิบัติตามนี้นะอย่าทำเป็นเด็กโง่เพราะเด็กเล็กๆนะมีความฉลาดมากอย่างเด็กนักเรียน เขาจะตอบได้พร้อมๆกัน พระบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเป็นปู่ย่าตายายของเด็กก็อย่าปล่อยให้เด็กนำหน้า เรามีอาวุโสกว่าในประการที่สองเราฉลาดกว่าเป็นปู่ย่าตายายเขา ถ้าเป็นพี่ป้าและอาเราสอนเด็กมาแล้วอย่าปล่อยให้เด็กนำหน้าเราต้องนำหน้าเด็ก ถ้าครูก็แนะนำไปให้ว่าจิตว่างจากกิเลสมีความสะอาดพอ เขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง ให้ตอบตามความรู้สึก เพราะคำว่าทิพคุยานี่แปลว่ามีความรู้สึกทางจิตคล้ายตาทิพย์ ไม่ใช่ตาเห็นจิตเห็น ถ้าได้ทิพคุยานอย่างหยาบ มีความรู้สึกอย่างเดียวแต่จิตไม่เห็น ถ้าได้ทิพยานอย่างกลางมีความรู้สึกจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนแจ่มใสเห็นทางจิตนะ ถ้าได้ทิพยานอย่างละเอียดจิตเห็นจิตนี่มีความรู้สึกเพราะก็จิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก นี่การจะชัดเจนแจ่มใสเพียงใดก็อยู่ที่กำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่สอนมาแล้วให้ตัดสินใจไม่ต้องการมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก มีศีลบริสุทธิ์นิวรณ์ไม่รบกวนอย่างนี้ ถ้าทำได้อย่างนี้แจ่มใสทุกคนที่ไม่แจ่มใสเพราะไม่ตัดสินใจตามนั้น ถ้าก็ถามไม่ตอบเขาถามว่ามีความรู้สึกว่ามีท่านผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้าง ถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีอย่ายั้งตัวให้เชื่อความรู้สึกว่าถูกต้อง ถ้าก็ถามว่าท่านคนนั้นเป็นผู้หญิงผู้ชายให้ตอบตามความรู้สึกของตัว เขาเห็นเป็นผู้ชายเขาเรามีความรู้สึกเป็นผู้หญิงก็ต้องตอบตามความรู้สึกของเราจะตามเขา ถ้าก็ถามว่าท่านคนนั้นมีสีสันวรรณะเป็นยังไงก็ตอบตามความรู้สึกของเราให้ตอบทันทีทันใด ให้มีความมั่นใจว่าความรู้สึกครั้งแรกถูกต้องและก็เป็นความจริงตามนั้น ความรู้นี้ไม่ใช่ไสยศาสตร์เป็นพุทธศาสตร์ ไม่มีคาถาอาคมใดๆเข้าช่วย ท่านจะได้หรือไม่ได้เป็นเรื่องของบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติตนเอง ตามที่ข่าวเล่าลือว่าต้องใช้ไสยศาสตร์เข้าช่วยนั้นมันเป็นความโง่ของบุคคลที่พูด คนตรงใดถ้าลงเลวก็เลวไปตามนั้นคิดว่าคนอื่นเขาเลวตาม ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าเลวไปตามเขา ถ้าใช้ไสยศาสตร์เข้าช่วยทุกคนจะรู้เห็นเหมือนกันหมด อันนี้รู้เห็นเหมือนกฎเหมือนกันหมดไม่ได้เพราะว่าต้องใช้กำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าบุคคลใดจิตสะอาดมากคนนี้เห็นชัดเห็นเจนมาก ถ้าคนใดจิตสะอาดน้อยเห็นชัดเห็นเจนน้อยในตอนต้น ครูจะนำท่านไปพระจุลามณีเจดีย์สถาน และไปบรรดุกำพลศิลาอาสน์หลังนั้นพาไปนิพพานสำหรับผู้ใหม่ สำหรับผู้เก่าเมื่อสมาทานเสร็จตั้งใจจับพระรูปโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้แจ่มใส ยกใจไปรอครูที่นิพพานถ้าทำอย่างนั้นทุกคนจะมีการคล่องตัวด้วยประการทั้งปวง เวลานี้เวลาก็หมดแล้วขบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเริ่มภาวนาได้ จงจะลืมว่าหลังจากเมื่อครูเข้าไปสอนแล้วนั่งปุ๊บ ผู้ควบคุมจะตั้งเวลาไว้1 ชั่วโมง พอถึงชั่วโมงเขาจะสั่งเลิกทันทีเขาได้โปรดตัดสินใจโดยรวดเร็วอย่ายืดยาดจะไม่ทันเวลาตอนนี้ไปเริ่มปฏิบัติได้ ให้ใจเข้านึกว่าน้ำมาใจออกนึกว่าทะเริ่มได้แล้ว